สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ ก็มาพบกับครูในหัวข้อของการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นอ่าหัวข้อนี้เหมือนเดิมเชิงเส้นเหมือนเดิม แต่สิ่งที่มันแตกต่างจากชั่วโมงที่แล้วก็คือ ชั่วโมงที่แล้วนะ่ะเราเรียนก็คือต่างกันทั้งหมดเลย แต่ชั่วโมงนี้เขาบอกว่าไม่แตกต่างกันทั้งหมดคำว่าไม่แตกต่างกันทั้งหมดหมายความว่ามีทั้งต่างและไม่ต่างนะคะมีทั้งตัวที่มันต่างกันหรือตัวที่มันเหมือนกันนั่นเองอ่ะทีนี้สูตรที่เราจะใช้นะคะ ก็สูตรนี้เลยอ่ะถ้าวิเคราะห์โจทย์แล้วถ้ามันมีเหมือนกันบ้างต่างกันบ้าง เราก็จะใช้ n fact ส่วนด้วย n หนึ่ง fact คูณ n สอง fact คูณไปเรื่อยๆ จนถึง nk fact นะคะทำยังไงไปดูที่ตัวอย่างดีกว่านะ ตัวอย่างเขาบอกว่ามีหนังสือคณิตศาสตร์อยู่สามเล่ม มีหนังสือภาษาอังกฤษอยู่สองเล่ม และมีหนังสือภาษาไทยอยู่สี่เล่ม โดยหนังสือวิชาเดียวกัน ไม่แตกต่างกัน และจัดเรียงหนังสือทั้งหมดบนชั้นวางหนังสือได้กี่วิธี ความหมายของข้อนี้คือคำว่าต่างกัน ต่างกันมีอะไรต่างกันบ้าง ก็มีคณิตศาสตร์ อังกฤษ แล้วก็ภาษาไทย โอเคไหม อันนี้คือส่วนที่มันต่างกัน ทีนี้ส่วนที่มันเหมือนกัน ก็เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าวิชาเดียวกันไม่แตกต่างกัน ก็หมายความว่าถ้าวิชาเดียวกันก็คือเหมือนกัน อย่างเช่น ถ้าเป็นคณิตศาสตร์เนี่ย อาจจะเป็นคณิตศาสตร์ หนังสือคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งอย่างเงี้ย เหมือนกันทั้งสามเล่มเลยหรือว่าอาจจะเป็นหนังสือภาษาอังกฤษชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าเล่มสองอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเหมือนกันเลยนั่นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้คือความหมายของทั้งเหมือนกันแล้วก็ต่างกัน เราก็เลยจะใช้สูตรของ n fact ส่วนด้วย n หนึ่ง fact n สอง fact ข้างบนนะคะ ใช้ยังไง ตัวแรก n fact เนี่ยคือให้หนูเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาบวกกัน เพราะฉะนั้นในที่นี้มีคณิตศาสตร์สามมีภาษาอังกฤษสองและมีภาษาไทยสี่ใช่ไหม หนูก็เอามาบวกกันได้เป็นสามบวกสองบวกสี่ fact จากนั้นหารด้วย n หนึ่ง fact หมายความว่าหนูก็ต้องไล่ไปแต่ละวิชาทีเนี้ย อันดับแรกก็เป็นวิชาคณิตศาสตร์ก่อน วิชาคณิตศาสตร์มีสามเล่มใช่ไหม ครูก็เขียนเป็นสาม fact ต่อไปคูณกับ ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษมีสองเล่ม ก็คูณกับสองแฟก และในที่นี้มีสามตัวกับภาษาไทยใช่ไหม ภาษาไทยก็คือสี่เล่มก็คูณกับสี่แฟกนั่นเอง เราก็จะได้เป็นสมการออกมา อ่ะ สามบวกสองก็เป็นห้า ห้าบวกสี่ก็เป็นเก้า เพราะฉะนั้นเราก็ได้เป็นเก้าแฟกนะคะ หารด้วยสามแฟกคูณสองแฟกคูณสี่แฟก จากนั้นคิดเลขหาคำตอบค่ะ เหมือนที่เราเคยเรียนมาเลย เก้าแฟกใช่ไหม แล้วก็กระจายออกไปเป็นเก้าคูณแปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่แฟก ครูจะเอาไว้แค่สี่แฟก เพราะว่าครูจะเอาไปตัดกับสี่แฟกข้างล่าง สามแฟกไม่สามารถตัดได้ ครูก็กระจายเลยเป็นสามคูณสองคูณหนึ่ง โอเคนะ จากนั้นสองแฟกก็เป็นสองคูณหนึ่ง จากนั้นสี่แฟกครูเอาไว้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเอาไว้ตัดกับตัวข้างบน อ่า หนูก็ตัดกันเลย ก็จะเหลือเก้าคูณแปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้า ได้เป็นหนึ่งห้าหนึ่งสองศูนย์ จากนั้นหารด้วยสามคูณสองคูณหนึ่งคูณสองคูณหนึ่งได้เป็นสิบสอง ตั้งหารเลยค่ะ เอาก็เอาหนึ่งห้าหนึ่งสองศูนย์เป็นตัวตั้ง จากนั้นหารด้วยสิบสอง ได้คำตอบเป็นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบวิธี เสร็จเรียบร้อยค่ะ อ่า ตอบ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างข้อที่สอง ตัวอย่างข้อที่สองเขาบอกว่า มีหลอดไฟสีขาวสี่หลอด มีสีแดงห้าหลอด สีน้ำเงินหกหลอด ต้องการนำหลอดไฟทั้งหมดเนี่ยไปประดับตามรั้วในแนวเส้นตรง จะประดับได้กี่วิธี เมื่อหลอดไฟสีเดียวกันไม่ต่างกัน อ่ะ คำว่าต่างไม่ต่างกันก็หมายความว่า สีขาวเนี่ยก็เหมือนกันทั้งสี่หลอด สีแดงก็เหมือนกันทั้งห้าหลอด สีน้ำเงินก็เหมือนกันทั้งหกหลอด อ่ะ อันนี้คือความเหมือน ทีนี้ความต่างคืออะไร ความต่างก็คือสีขาว สีแดง แล้วก็สีน้ำเงินนี่ไงคะ อันนี้คือความต่างกัน อ่ะ จากนั้นเราก็ใช้สูตรตะกี้ที่ครูให้ไปใช่ไหม เพราะว่ามันตรงกับสูตรตะกี้เนาะ ก็จะได้เป็น n fact คำว่า n fact ก็เอาทั้งหมดมารวมกัน หนูก็จะได้เป็นสี่บวกห้าบวกหก fact หารด้วย อ่า แล้วก็เอาอีตัวข้างบนนั่นแหละ มา fact ทีละตัว คูณหก แฟก อ่ะ ข้างบนบวกกันค่ะ สี่บวกห้าบวกหกได้เป็น สิบห้า แฟก ส่วนด้วย สี่ แฟก คูณห้า แฟก คูณหก แฟก ต่อไปหนูก็กระจาย สิบห้า แฟก ก็ได้เป็น สิบห้า คูณ สิบสี่ คูณ สิบสาม คูณ สิบสอง คูณ สิบเอ็ด คูณ สิบ คูณ เก้า คูณ แปด คูณ เจ็ด คูณ หก อ่ะ อันนี้ครูหยุดไว้ที่ หก นะคะ หก แฟก นะ อ่ะ โอเค จากนั้นก็ส่วนด้วย อ่า บางคนทัก ทำไมเป็นเครื่องหมายบวก ไอ้เครื่องหมายบวก อ่า เปลี่ยนนิดนึง โอเค จากนั้นนะคะ ข้างล่าง ข้างล่าง สี่ แฟก ก็กระจายไปเลย ก็เป็น สี่ คูณ สาม คูณ สอง คูณ หนึ่ง ห้า แฟก ก็กระจายเป็น ห้า คูณ สี่ คูณ สาม คูณ สอง คูณ หนึ่ง หก แฟก ครูไม่กระจายนะคะ เพราะว่าครูเอาไว้ตัดกับตัวสุดท้าย ก็จะได้เป็น หก ตัดกับ หก แฟก ตัดกับ หก แฟก จากนั้นหนูก็คิดเลขค่ะ ก็เอา สิบห้า คูณ สิบสี่ คูณ สิบสาม คูณ สิบสอง คูณ สิบเอ็ด คูณ สิบ คูณ เก้า คูณ แปด คูณ เจ็ด ได้คำตอบเป็น หนึ่ง แปด หนึ่ง หก สอง หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หารด้วย ข้างล่างก็เป็น สี่ คูณ สาม คูณ สอง คูณ หนึ่ง คูณ ห้า คูณ สี่ คูณ สาม คูณ สอง คูณ หนึ่ง นั่นเอง ได้เป็น สองพันแปดร้อยแปดสิบ ตั้งหารค่ะ เอา หนึ่ง แปด หนึ่ง หก สอง หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หารด้วย สอง แปด แปด ศูนย์ ได้เป็น หก สาม ศูนย์ หก สาม ศูนย์ วิธี เสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้คือคำตอบของเรา อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูข้อสุดท้าย ตัวอย่างข้อสุดท้ายเขาบอกว่า จงหาจำนวนวิธีเรียงตัวอักษรทั้งหมดในคำว่า mathematics โดยไม่คำนึงถึงความหมาย อ่ะ แล้วก็ไปไล่ดูเลย ข้อนี้ก็คือนับดูเลยนะคะว่ามีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด มี สิบเอ็ด ตัว ครูก็เลยเขียนเป็น สิบเอ็ด แฟก จากนั้นหารด้วย อ่ะ ไล่ไปทีละตัว ครูเอาตัว M ก่อนนะ ตัว M มีสองตัว ก็เลยได้เป็น สอง แฟก ต่อไปตัว A ตัว A มีสองเหมือนกันนะคะ ก็ได้เป็นสองแฟก ต่อไป เดี๋ยวนะ เลือกสีก่อนนะ ตัว T ตัว T มีหนึ่ง สอง ตัว T มีสอง ก็ได้เป็นสองแฟก ต่อไป ตัว H ของเรามีหนึ่ง ก็เป็นหนึ่งแฟก อ่ะ อันนี้ใช่หมดเลย ตัว E ก็หนึ่ง I หนึ่ง C C หนึ่ง S หนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้นเลขหนึ่งของเรามีห้าตัว หนึ่งแฟก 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 โอเค ได้แบบนี้ จากนั้นหนูก็จะได้คิดเลขปกติ สิบเอ็ด คูณ สิบ คูณ เก้า คูณ แปด คูณ เจ็ด คูณ หก คูณ ห้า คูณ สี่ คูณ สาม คูณ สอง แฟกนะคะ หารด้วย อ่า ในที่นี้มันมีสองแฟกใช่ไหม ครูก็เลยเก็บสองแฟกไว้หนึ่งตัว จากนั้นก็เป็น สองคูณหนึ่ง คูณกับสองคูณหนึ่ง แล้วก็คูณหนึ่งอีกห้าตัว อ่า โอเค ข้างบนคูณกันได้เป็น สิบเก้าล้านเก้าแสนห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อย หารด้วยสี่ ได้คำตอบออกมาเป็น สี่ล้านเก้าแสนแปดหมื่นเก้าพันหกร้อย วิธีนั่นเอง เสร็จเรียบร้อยนะคะ ไม่ยากเนาะ โอเค ตัวอย่างของครูก็มีทั้งหมดสามข้อนะคะ นักเรียนก็ลองศึกษาดู แล้วก็ไปทำแบบฝึกหัดวันนี้ครูมีแบบฝึกหัดมาให้ทั้งหมดสองข้อนะคะ ถ้าศึกษาแล้วยังไม่เข้าใจก็ให้สอบถามกันเข้ามาใน แชทได้เลยนะคะ โอเค สำหรับชั่วโมงนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ